สวัสดีครับ บริษัท A.S.P.CONTROLLER SYSTEM ครับผม วันนี้เรามารีวิว ตู้ control นะครับ ที่ใช้ควบคุมระบบแสงสว่างอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้เนี่ยใช้การสั่งงานด้วยระบบ TIMER นะครับ โดยแบ่งเป็น 2 โซนนะครับ ตามที่ลูกค้า แจ้ง โหลดเข้ามานะครับ ก็คือเอาไปคุม พวก สวนสนาม นะครับในมหาวิทยาลัย ราชภัฏจันทร์เกษมนะครับผมที่อยู่กรุงเทพตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นการเอาไปใช้ เปิดปิดระบบแสงสว่างนะครับ โดยจะคุมแบ่งเป็น 2 โซนนะครับ อาจจะเปิดปิดเวลาเนี่ยไม่เท่ากันนะครับผมประมาณนี้นะครับ โดยตู้นี้จะเป็นตู้เหล็กกันน้ำนะครับ2ชั้นเป็นกระจกนะครับผมด้านหน้าเป็นกระจกเราสามารถติดตั้งแบบ outdoor ได้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถมองการทำงานนะครับของ หลอด นะครับไฟ ที่ control อยู่หน้าตู้ตรงนี้เนี่ย ติดหลอดไหนเนี่ยคือเราสามารถดูได้เลยว่าโซนไหนมันเปิดอยู่อะไรพวกนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นสถานะของ หลอด power ก็คือไฟเข้ามาเลี้ยงระบบนะครับถ้ามีไฟเข้ามาแล้วก็จะมีตัวนี้โชว์อยู่ตลอด ไฟดับมีปัญหาอะไรพวกนี้เราก็สามารถมาเช็คที่หน้าตู้ตรงนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องเปิดเข้าไปนะครับผม ประมาณนี้ ตู้จะเป็นตู้เหล็กกันน้ำนะครับผมตัวนี้ติดตั้ง outdoor นะครับผมเป็นฝา2ชั้นนะครับ เปิดมาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็น operate นะครับก็คือ ใช้ในการควบคุมนะครับ เปิดปิด นะครับที่ selector นะครับผมตัวนี้ถ้าเราต้องการที่จะทำการ ปิดการทำงานคือไม่ต้องการใช้เลย ก็จะอยู่ในตำแหน่งของการ off แบบนี้นะครับผมส่วนถ้าเกิดเราต้องการเปิดโดยที่ยังไม่ถึงเวลานะครับ เพราะว่าด้านในจะใช้ timer ในกรณี auto นะครับผม มันจะมี manual นะครับ manual เราเปิดได้เลย เราอยากจะเปิดเวลาไหนก็ได้นะครับ ช่วงไหนก็ได้ เราสามารถเปิดได้ทันทีนะครับ หรือในกรณี auto ขัดข้องมีปัญหา timer เสียอะไรพวกนี้เนี่ย เราสามารถเปิด manual เองได้ ชั่วคราวนะผมก็คือ ระหว่างการมีการเปลี่ยน timer หรือมีการซ่อมบำรุงอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ เราสามารถใช้ manual ได้ นะครับ ส่วนถ้าเป็น auto นะครับผมเราบิดมาที่ auto เนี่ย เราจะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยระบบยังไม่ทำงานนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ เปิดเข้ามาตัวนี้ นะครับผมในตู้ก็จะมี การ wiring ลงรางนะครับ เป็นการเก็บลงรางพวกนี้เนี่ยง่ายในการแก้ไขระบบนะครับผมแล้วก็สวยงามนะครับผมในเรื่องของการใช้งานระบบความปลอดภัยมีให้ในเรื่องของกาวนะครับ กาวตัวนี้ก็คือจะมีด้านไฟเข้ามานะครับ input เข้ามาตัวนี้นะครับจากการไฟฟ้าเข้ามาก็คือมี line มี neutral มีกาวมานะครับผมต้องมีมาทั้งหมด3เส้นนะครับ แล้วก็ output นะครับผมโซนที่ 1 ก็จะมี line neutral กาวเหมือนกันนะครับโซนที่ 2 ตัวนี้นะครับผม2โซนนี้นะครับรับ load ไม่เท่ากัน ดูจากตัว magnetic นะผมเบื้องต้นเลย magnetic ตัวนี้เนี่ยตามที่เราเห็นนะผม ตัวชุดแรกนะครับตัวนี้จะรับโหลดอยู่ประมาณ20แอมป์หรือ 30 แอมป์นะครับโดยประมาณนะผมตัวนี้จะเยอะส่วนตัวนี้ก็อยู่ประมาณไม่เกิน 10 แอมป์นะครับ โหลดที่เราคำนวณนะครับโดยประมาณในเรื่องของสเปคที่ลูกค้าบอกขนาดหลอดแล้วมาเราก็จะออกแบบดีไซน์ตามขนาดหลอดของลูกค้าเลยตามจำนวนหลอดและก็ขนาดวัตต์นะครับที่รวมทั้งหมดนะผมประมาณนี้ ด้านบนนะครับก็จะมี timer แยกชุดใครชุดมันนะครับโซนที่ 1 ก็จะใช้ ในชุดของตัวนี้ใช้ timer ตัวนี้นะครับในการคุมถึงเวลานะครับมันก็จะเปิดตามเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ในโซนที่1นะครับเช่นเดียวกันถ้าเป็นโซนที่ 2 ก็ทำงานตามเวลาเหมือนกันถ้าเกิดว่าถึงเวลานะครับ อาจจะเปิด ช้าเร็วแตกต่างกันออกไปนะครับขึ้นอยู่กับว่าหลอดตัวนี้นะครับเป็นหลอดคุมอะไรแล้วก็ตัวนี้เป็นหลอดคุมสนามหรือสวนหญ้าสนามหญ้าต่างๆอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับผมประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการคุมในชุดของ โซนที่2นะครับประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ก็ timer ตัวนี้เป็น timer แบบ อนาล็อกนะครับ24 ชั่วโมง มันจะเดินเหมือนนาฬิกาปลุกถ้าเราตั้งเอาไว้กี่โมงถึงกี่โมงเนี่ยมันจะทำงานตามเวลานั้นเลยมันจะทำงานต่อเนื่องไป และข้อดีของมันก็คือถ้ามันหยุดจ่ายไฟนะครับหรือไม่มีไฟมาจ่ายระบบนะครับถ้าเรา off ระบบลงตัวนี้นะครับไม่มีไฟมาจ่าย เราจะได้ยินเสียง timer ยังเดินอยู่ นะครับเดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียง ที่มันเดินกิ๊กๆอยู่นี่นะคือ หมายถึงว่าตัว timer ของเราเนี่ยมีระบบแบตเตอรี่ backup อยู่นะครับไฟดับไป 2-3 ชั่วโมงหรือครึ่งวันนะครับก็แล้วแต่เนี่ย timer ของเราเนี่ยยังเดินได้ปกติอยู่นะครับหมายถึงว่า เราไม่ต้องมาทำการปรับเปลี่ยนเวลาหรือมาแก้มาตั้งเวลาใหม่นะครับผมไฟดับก็ไม่มีปัญหานะครับในเรื่องของตัวนี้เพราะว่าแบตเตอรี่ backup ตัวนี้มันสามารถทำให้ timer เราเดินต่อเนื่องไปเรื่อยๆได้นะครับเวลาปัจจุบันจะไม่เพี้ยนนะครับผม โอเคตัวนี้เป็น breaker control นะครับในการป้องกันการ short circuit ในวงจรในตู้ทั้งหมดตัวนี้เลยนะครับผม ถัดมาก็คือ จะมีในเรื่องของ ด้านล่างนะครับ เราก็จะใช้ชุด magnetic กับเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับผม เบรกเกอร์ main นะครับซึ่งก็จะคุมโหลดชุดนี้นะครับเป็น magnetic ในการรับโหลดตัวนี้นะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เบรกเกอร์นะครับที่ใช้ในการรับโหลดของโซนที่2นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็คือเดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันดูนะครับเบื้องต้นเลยการใช้งานก็ไม่ยากมากนะผมก็คือ ในกรณีของการสั่งงานด้วย manual ตามที่เรา ให้ดูไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็คือสามารถเปิด manual ได้เลยพอ manual ปุ๊บเนี่ยไฟมันจะต้องวิ่งออกมานะครับผมด้านล่างตัวนี้นะครับเป็นด้านเอา นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ test lamp ไปวัดก็จะเห็นเลยว่าไฟวิ่งออกมาตรงนี้นะครับเป็นเอา 1และเอา2นะครับผม เมื่อเราเปิดนะครับถ้าเกิดเราปิด นะครับเราปิดแบบนี้นะครับผมไฟก็จะไม่วิ่งออกมาตัวนี้นะครับ นะครับก็คือเป็นระบบของการสั่งงานด้วย manual นะครับผมเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็น auto นะครับ เราก็บิดไปที่ auto เลย บิดไปที่ auto แล้วเราก็มาตั้ง timer ด้านในตัวนี้นะผม timer ตัวนี้เนี่ย นะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำไปเลยนะครับ ก็คือในการใช้งาน ตัวนี้เดี๋ยวเราซูมไปใกล้ๆนะครับผม ตัวนี้เราจะมีโหมด off มี auto นะครับ มี on on นี่คือทำงานไปเลยนะครับ สั่งเปิดจากตัว bypass จากตัว timer ออกไปเลยนะครับผม ส่วนถ้าเป็น off เราจะไม่ใช้งานตัว timer นะครับ ต่อให้มันถึงเวลามันก็จะไม่ติดนะครับ เพราะว่าเรา off คำสั่งของตัว timer ออกไปนะครับผม ถ้าอยู่ตำแหน่งตรงกลางก็คือการใช้ตำแหน่งของ auto เวลามันเดิน มันก็จะถึงกำหนดปุ๊บมันก็จะสั่งเปิดไฟให้เรานะครับ ตัวนี้นะตู้เราตั้งเป็น auto เรียบร้อยนะผม ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในตรงนี้ว่าการทำงานของมันจะทำงานยังไงนะครับ เบื้องต้นเลยเนี่ยเราจะต้องทำการเซต นะครับเซตค่า ให้ได้ในเวลาปัจจุบันก่อน คือตอนนี้หมายถึงว่าอยู่ที่ประมาณ 10 โมงนะครับ 10 โมงตัวนี้เราดูตัวนี้เป็นหลักนะผม เป็น present time ตัวนี้ 10 โมงเนี่ยเราต้องหมุนมานะครับมันจะมีทั้งกลางวันและกลางคืนนะผมให้สังเกต ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มันไปชี้ ข้างในนะครับ ดูเข็มข้างในเข็มสั้นชี้เลข 10 เข็มยาวเลข 12 นะครับ เวลาปัจจุบัน แต่ ด้านนอกมันดันไปชี้ 22 นั่นหมายถึงว่าเป็นช่วงกลางคืนนะครับผม เพราะมันเป็น 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการตั้งเนี่ยแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 10 โมงเช้าเนี่ย เราต้องเลื่อนไปอีกรอบหนึ่ง นะครับ เลื่อนไปให้มันเป็นช่วงเช้านะครับ อันนี้คือการตั้งเวลา ปัจจุบันให้ได้ก่อนนะครับผม เวลาปัจจุบันก็คือเวลาณตอนนี้นะครับ ที่มือถือหรือนาฬิกาข้อมือของเรานะครับ เราดูตรงนี้เป็นหลักก็คือ สมมติว่า 10 โมงเนี่ยมันจะต้องชี้มาที่เลข 10 นะครับผม นะครับ นั่นหมายถึงว่าเป็นช่วงกลางวัน พอเป็นช่วงกลางวันแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูว่าเราจะต้องการให้มันเปิดตอนกี่โมง ซึ่งเราก็จะตั้งเอาไว้คือ 18 นาฬิกานะครับ จนถึง 6 โมงเช้า หรือ 6 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเช้านั่นเองนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มไปเราก็กดผลักตัวนี้ลงไปนะครับผมผลักตัวนี้ลงไปนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มเวลานะครับในการสั่งเปิดหรือปรับเปลี่ยนเวลา แต่ตอนนี้เนี่ยเราเซตเอาไว้ก็คือ 18 นาฬิกาถึง 6 โมง เช้านั่นเอง นะครับ 6 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเช้า พอเวลามันเดินไปนะครับผมถ้าเกิดว่า timer เนี่ยมันเดินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันไปถึงเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ หรือช่วงเวลาที่เราต้องการให้ไฟเปิดนะครับผม โซนที่1เนี่ยนะครับมันก็จะเปิดมาเพราะเราอยู่ตำแหน่งของ auto นะครับด้วยระบบ timer ตัวนี้แล้วเนี่ย สมมติว่าเวลามันเดินไปนะผมตอนนี้ เดินไป เที่ยงนะครับเที่ยงเสร็จก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผม มันก็จะเป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับ ตอนนี้ช่วงบ่ายเราจะดูยังไงนะครับ สมมติว่ามันไปชี้เลข4แบบนี้เนี่ยนะครับ มาดูตรงนี้ก็จะเป็น นะครับ 16 นาฬิกานะครับผมถ้ามันไปชี้เลข5ก็จะเป็น นะครับเลข5แบบนี้นะครับ แต่ว่าด้านนอกเนี่ยไปชี้อยู่ที่ 17 นั่นหมายถึงว่าเป็นเวลา5โมงเย็นนะครับ ถ้ามันเดินไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 18นาฬิกาสังเกตนะครับผมพอมันไปถึง 18นาฬิกาปุ๊บไฟจะติดขึ้นมาตัวนี้จะติดสีแดง และไฟหน้าตู้เราก็จะติดขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับ คำสั่ง Matrix จะทำงานนะครับ ตามที่เราได้ยินเสียงเมื่อสักครู่นี้ โซนที่ 1 ก็จะเปิดไฟให้เรานะครับ ตามเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ นะครับ มันก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนกลางคืนนะครับ เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดินไปจนถึงเช้า ถึงเช้าก็คือที่เราตั้งเอาไว้ก็คือ6โมงเช้านั่นเอง นะครับ ที่เราสังเกตตัวนี้เอาไว้เนี่ย พอมันไปถึง นะครับ ตอนนี้ตี 5นะผมตี 5ดูยังไงก็คือ มันจะชี้มาที่เลข5นั่นหมายถึงตี 5นะครับ พอมันเดินไปเรื่อยๆปุ๊บ นะครับผมไปจนถึง6โมงเช้านะครับ สังเกตนะครับผมไฟตัวนี้จะดับนะครับ ไฟเอาจะดับ นะครับ ถ้าเกิดเราตั้งเวลาเกินไปปุ๊บมันก็จะ หน่วงเวลาไป15นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอถึง6โมง เช้าปุ๊บก็จะดับ ตัวนี้เนี่ยเราอาจจะตั้งเกินไปนิดนึงเราก็จะปรับลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ให้มันอยู่ที่ประมาณนี้พอดี นะครับ เมื่อกี้เราอาจจะปรับเกินไป15นาทีนะครับ มันก็เลย หน่วงมาประมาณ15นาทีนะครับ เพราะขีดหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเรา diff ไปเนี่ย มันจะเท่ากับ15นาทีนะครับ4ขีดเท่ากับ1ชั่วโมงนะครับผมตัวนี้ ด้านหน้าตู้เราก็จะดับไปแบบนี้นะครับผม โซนที่2ก็เหมือนกันนะครับโซนที่2เหมือนกันเลย เปิดฝาตัวนี้มา พอมันเดินถึงเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ มันก็จะสั่งเปิดไฟให้เรา นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตู้ไปเลยนะครับ ตัวนี้ สังเกตตัวนี้นะผมโซนที่2นะครับ แล้วเราก็จะหมุนตัว timer ด้านในไปด้วยนะผม นะครับ ดูไฟสีขาวไว้อย่างนี้นะครับ สั่งเปิดให้เราแล้วนะครับผมตอนนี้ โซนที่2เปิดนะครับ แล้วก็เมื่อเวลาเนี่ยมันเดินไปเรื่อยๆนะผม นะครับ เปิด6โมงเย็นจนถึง6โมงเช้านะครับ ผ่านเที่ยงคืนมานะครับ ตอนนี้ก็ตี 5แล้วนะครับผมกำลังจะ6โมงเช้านะครับ พอไปถึง6โมงเช้าปุ๊บก็จะปิดไฟให้เราเนี่ยนะครับผม ตรงเลยนะครับ อันนี้คือเรา diff เวลาไว้ตรงนะครับผม เมื่อกี้เรา diff เกินไปนะครับ ตัวนี้ เราแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอมันตรง6โมงปุ๊บก็จะสั่งปิดไฟให้เราเลย แบบนี้นะครับผม อันนี้คือการทำงานด้วยระบบ auto ด้วย timer นะครับ มันก็จะมีรุ่นที่ใช้ photo ด้วยนะครับ photo ตัวนี้ก็ทำงานด้วยแสงนั่นเองนะครับ แต่ว่าตู้นี้ลูกค้าต้องการเพียงระบบ timer เท่านั้นนะครับ เปิดปิดตามเวลา แต่ถ้าเป็น photo เนี่ยนะครับ มันจะทำงานตามค่าแสงเลย แสงมืดฝนตกอะไรพวกนี้จะติดให้นะครับ ตัวนั้นเหมาะในเรื่องของการเอาไปใช้พวกไฟรั้วไฟถนนต่างๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นไฟตกแต่งสวนสนามต่างๆ หรือ เป็น ลานกิจกรรมนะครับผม อันนี้ก็เป็นลานกิจกรรมของทางมหาลัยนะครับ ที่ต้องการเอาไปควบคุมนะครับ เปิดปิด ก็อาจจะเป็นพวก สนาม กีฬาต่างๆนะครับ ที่เป็น outdoor อะไรพวกนี้นะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการเซตค่าและใช้งานนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเซตค่าให้ลูกค้าไปนะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถเอาไปติดตั้งแล้วก็ ใช้งานได้เลยนะครับผม โดยที่ไม่ต้องไปตั้งอะไรใหม่ หรืออยากจะไปปรับเปลี่ยนเวลาเพิ่มเติม เปิดเร็วหน่อย ปิดเร็วหน่อยอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับผม ตัวนี้สามารถเซตได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ มารีวิวนะครับ แนะนำ นะครับ เราสามารถทำได้หลาย ๆ โซนนะครับ 4 โซน 5 โซนอะไรพวกนี้เนี่ย หรือคุมโหลดสปอตไลท์อะไรพวกนี้เนี่ย ขนาด หลาย ๆ วัตต์หรือหลาย ๆ หลอดอะไรพวกนี้นะเราดีไซน์ได้หมดนะครับผม แจ้งเราเข้ามาได้เลยนะครับ เราออกแบบได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ ถ้าสนใจเนี่ยสามารถสอบถามได้นะครับผมตามเบอร์โทรตรงนี้หรือด้านล่างตัวคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์นะครับที่อยู่เว็บไซต์เว็บเพจให้นะครับผม กดเข้าไปดูได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น QR code ในการสแกนไลน์นะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เป็น รหัสสินค้านะครับ แล้วก็วันเดือนปีที่ผลิตนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้เป็น ID Line นะครับ กรณีตู้ใช้งานไปนานๆแล้วเกิดขัดข้องเนี่ย เราสามารถที่จะ สอบถามเข้ามาได้นะครับ จะมีช่างคอยดูแลให้นะครับผม โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ